ดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft map ที่พี่เดนสร้างเองอีกแล้ว เป็น map aungpao วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดสีดำต่อจากเอาชีวิตรอดสีขาวกันเลยนะ
ใช่ สิ่งแรกที่เราเตรียมคือดาบ netherite เลยเพราะว่ามันสีดำถึงจะไม่สีดำสนิท แกะเราต้องเอาแกะ
ปรับเป็น survival ดี
ส่วนแกะแต่ฟังกฎก่อนแกะเราก็ต้องเอาแกะเทาเพราะว่าถ้าเป็นแกะดำสนิทจริงๆเดี๋ยวมันจะตาลาย แล้วพี่เดม
ปรับเป็น survival
ถึงว่าฟังก่อนนะถึงว่าทำไมพี่เดมไม่เอาสัตว์อื่นเพราะว่า สัตว์ชนิดอื่นมันในนี่อ่ะ ไม่ละเดี๋ยวเติมใหม่ สัตว์ชนิดอื่นมันแบบ สัตว์ชนิดอื่นแบบเช่น Enderman อย่างเงี้ย Wither Skeleton นะ Enderman มันก็ warp ได้ Skeleton มันก็ต้องทำร้ายเราเราก็เลยต้องเอาสัตว์ที่มันไม่สามารถทำร้ายเราได้
โดนัทแข็งเป๊ก
นอกจากตอนที่เราจะเสกเองเท่านั้น aungpao เดี๋ยวค่อยกินมา
ยังแข็ง
ดับ ทุกคน
หิว
aungpao เครื่องดับ เครื่องดับ
แต่โดนัทแข็งมากเลย
นั่นไง อย่าบอกแล้ว aungpao ว่าอย่าปล่อยให้เครื่องดับ
ไปกินขนมปังดีกว่า กินขนมปัง
โอเค aungpao กำลังเข้าแมปใหม่อีกรอบ
ขนมปังโรยเชื้อรา
ทุก aungpao อย่าเพิ่งกินได้ไหมมา
หิว
หิวเหรองั้นรอ aungpao กินอะไรเสร็จก่อน ไม่พูดใหม่พูด ไม่ได้หรอ
กินไปด้วยแล้วไม่ได้ไม่ได้หรอ
ไม่ก็ได้ มาเดี๋ยวเราจะเริ่มคลิปกันแล้วตอนนี้ก็คือเราจะให้เสกของมาแค่5อย่างเท่านั้น พี่เด็กขี้เกียจเตรียมของให้เราจะเสกของมาแค่5อย่าง เพื่อเอาชีวิตรอด อาหารไม่ต้องเดี๋ยวถ้าอาหารใกล้หมดเราก็ฆ่ากันตายแค่นี้แหละ สำคัญก็คือต้องเตียงมาก่อนเลย แล้วก็อะไรบล็อกอะไรไม่เป็นสีดำๆอย่างเงี้ยบล็อก netherite ก็ได้ แต่ไข่ห้ามเสก bedrock ไม่เอาดีกว่า obsidian อุ้ยอันนี้อัปเดตใหม่นี่เป็น 1.17 อัปเดต นี่ก็จะมีกล้องส่องทางไกลห้ามนะเปาห้ามเอากล้องส่องทางไกล
ก็ไม่ได้เอามาอยู่แล้ว
item ก็ได้นะแต่สำหรับพี่ที่เอา มันก็พอจะดำได้อยู่นะเคครบ5อย่างแล้ว aungpao ล่ะ
สองอย่าง
ทำไมเอาแค่2อย่าง ไม่เอาอุปกรณ์สร้างบ้านหน่อยหรือ
ทำไมต้องมีบ้านของตัวเอง
เอ้าก็ชีวิตรอดสีดำพี่เดชจะขอสร้างบ้านเดี่ยวแล้วกัน ไม่เอาบ้านคู่ มีแต่แก่สัตว์ตัวอื่นมันวางไม่ได้อะเพราะมันเป็นอันตรายหมดเลย จะ survival เลยนะเปา
ยัง
สีดำ aungpao เสกอะไรมาเนี่ย
เออนั่นน่ะ
ไม่เอาเปาเอาสีดำ
ทำได้เลย
ห้ามใช้นะถ้าเสกมาแล้วอะ ห้ามใช้นะโอเค อันนี้ใช้ map เดิมกับ map เอาชีวิตรอดสีขาวนะ
นั่นเห็นมองเห็นเกาะสีขาวตรงนั้นไหม
ไหน ไหนเกาะสีขาว
นั่นน่ะ
ไหน ไหนเปา
นั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
ไหนอะเปา จะแกล้งพี่เดียใช่ไหมจะเตะพี่เดียออกใช่ไหม
ไม่ใช่นั่นน่ะเอ้าไม่เห็นเหรอ
ไหน
อ้าวผมมองเห็นนะ
อ๋อพี่จะปรับไอ้นี่ นี่ไงสีม่วงนี่เราทำ อะบอกให้รู้ว่าอนาคตจะต้องมีสีชมพูกับสีม่วงมา บอกให้รู้นะ
จะไปไอ
มาทดลองเฉยๆ จะฆ่าสัตว์ก็ได้นะแต่อย่าให้หมดโลกนี่ไงเกาะสีขาวอยู่ตรงนั้นอยู่เลยอันนี้ไปปรับ render มา
สัตว์ไม่มีประโยชน์เรา
render distance มา
render is หยบดิ หยบนั่นแหละตายแบบสม
สมน้ำหน้า
เออใช่
สงสารน้อง น้องเพิ่งจะคลอดน้องเพิ่งจะเกิดมาแท้ๆเพิ่งจะโดนวางมา
ถ้าเราจะสร้างบ้านของตัวเองทำเพื่ออะไรอ่ะ
เอาก็สร้างบ้านแยกไงเผื่อแต่ละคนชอบอะไรไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยถึงจะสีเดียวกันก็เถอะ แต่บล็อกอาจจะไม่เหมือนกัน
E O
หลบไปหลบไปพูดดีๆนะหลบไปหลบไป
E E O E ป้าตู E O
aungpao
อะไร
ไม่มีอะไรเรียกเฉยๆ
ป้าตู E O
โอ๊ยเผลอวางผิดไม่เป็นไรเอาสีสวยๆสีสวยๆไว้ก่อนบ้านเรา
เอ้ยมันไม่
ไม่อยากเป็นบ้านสีขาวโดน aungpao แกล้งซะบ้านรกเลย
ฮะ
ไม่มีหมาสีดำให้นะเปา หมาปอกคอสีดำเขาก็ไม่ให้
หมาในเกมนะครับเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ
ไปเอามาจากใคร
ไม่รู้อะ
aungpao เขาชอบดูคลิปสอน Minecraft อ่ะ แบบ
ไม่ใช่พี่เดียเคยบอกอ่ะ
พี่ได้เคยบอกอะไรอ่ะ
บอกว่าหมาในเกมนะครับเปลี่ยน
นั่นมันมอด
อย่าตก ปาอูแต่ เสร็จแล้วว่าของเปา
แต่พี่ได้ก็เคยไปเห็นคนเขาใช้คำสั่งอยู่นะ
ปาอูแต่
แต่ขี้เกียจอ่ะขี้เกียจ
ปาอูหรือแต่
aungpao บ้านเปานี่แบบ
ปาปูตีโต
ดินน้ำมัน <laughs> เหมือนก้อนอะไรสักอย่างนี่แหละ แบบมันไม่เป็นรูปเป็นร่าง
ว่าบ้านบอกว่าบ้านดินน้ำมันเหรอ
<laughs> โทษโทษเฮ้ยอย่าตามอย่าดาบนี้มันแรง
ดินน้ำมัน ดินน้ำมันไง ดินน้ำมันใช่ไหม
ดาบนี้มันแรงโอ้โหพอ
สองทีตายสองทีตายดับ
อย่าขอ save ก่อน โอเค อ่ะเอาให้ตายเออ
จับเนี้ยสองทีตาย
เปายา
เฮ้ยทำไมมือไม่ได้มันเป็นแบบนั้นอ่ะ
มือแบบไหน มือ เออว่ะ สงสัยถืออะไรสักอย่างนี่มันบั๊ก มือเป็นอย่างนี้เฉย อ่ะค่าวิดีโอใหม่ดิ อาจจะบั๊ก โอเค ใช้ดาบตีก็ได้ปะ โอเค หายัง
ยัง
ไม่เป็นไร ช่างมันเถอะ ไฟไม่ต้องตรงไม่ต้องเตรียมหรอก
ต้องถือ ต้องถือ
ไม่อยากเตรียมไฟสีดำ เอาชีวิตรอดให้ได้ สีดำมันเป็นสีของความมืดใช่ไหม ฉะนั้นเราก็ต้องอยู่ในมืดๆให้ได้ ใครไม่ไหวก็ปรับแสงได้นะ แกะเข้าบ้านเก็บมาทำไมเดี๋ยวฆ่าเลย
นอนดีกว่า มานอนแล้ว
คลิปนี้อาจจะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ผิดกฎหนึ่งข้อคือชุดไม่เหมือน skin ไม่เหมือน เฮ้ย ถ้าแบบนี้มันติดไปแล้วอะ นอนเลยแล้วกันอย่างน้อยก็มีเตียง โอเค เอาชีวิตรอดอีกสักวันหนึ่งร้อยถึงวันที่3ก่อน โอเค
โอ้หยุดได้ไหมอยากเล่น VR แล้ว
aungpao เขามี VR แล้วอะ เขาก็ต้องอยากไปเล่นเพราะเขาได้มันใหม่
จะถ่ายแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าจะพร้อมหรือเปล่าทุกคนอยากดูกันหรือเปล่าคอมเมนต์มาในคลิป
อาหารก็ฆ่าแกะเอาละกันเปาเนี่ยแหละคืออาหาร
มีอยากอีกเรื่องนึงทุกคนแล้วเราจะทำ Q&A นะ
Q&A ยังไม่อยากทำไม่ว่างขี้เกียจตัดต่อ
ทุกคนถามมาเลยได้นะแล้วพวกเราจะมาตอบเองถามมันเลยนะ อุ้ย มันตกลงไปแล้วอ่ะ
เปา save เตียงไว้หรือยัง <laughs> ท่าทางจะยังไม่ได้ save ไปขุดเตียงเปาก่อนขุดขุดขุดรีบขุดรีบไปขุดรีบไปขุด
อะไร
ไม่ขุดใช่ไหม เปาหันหน้ามาดิ
อะไร
เออ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตีเหรอตีเหรอตีเหรอคิดว่าเจ็บเหรอเปาคิดว่าเจ็บเหรอมา ปิด <laughs> เข้ามาได้ยังไง เอ๊ะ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 ทำอะไร ขุดเตียงเขาใช่ไหมเปา
ดึงดึงดึงนิ่งนิ่งนิ่งห้ามวาร์ปมา
เขาจะว้าไม่มีปัญหาอะไรไหม
ว่า
โอเค โอเค ใครให้ขุดเตียงวิเดียเปา ฮะ ขุดเตียงเขาใช่ไหมบอกมา ว่าแล้วไม่ผิดเลย จะทำอะไรอีกไม่เข้าไม่ให้เข้าบ้านเดี๋ยวบ้านพี่เดียพังหยุด เอาดิเอาดิเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาสิ ขุดไปก็ขุดไม่ออกหรอกเขาหาทางอื่นออกได้ ถึงแม้เขาจะไม่มี pickaxe ก็เถอะ ทำอะไรอ่ะน้องเปาติดไปนะ
เดี๋ยว ออกมาดิ เฮ้ยไม่ใช่
โอ้ยขุดมาดีขุดมาดี
ว่ะ อ่ะวาง
<laughs> หมดยังหมดยัง
มาแล้ว
โอเค
กระโดดเตียง
โอเค คนเราจะทำอย่างนี้ aungpao ก็ไม่รู้หรอก <laughs> ถึง aungpao รู้ aungpao ก็มาหาไม่ได้หรอก วาย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยทำอะไรอะเปา
อะไร
ขุดเตียงเขาเหรอ
อืม ก็ดี
สวัสดีเปาไม้ตีใช่ไหม
ไม่อะ
ไม้ตีใช่ไหม
ไม่ อืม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  แบบเป็นแค่ทีมเด็กที่เป่าคอร้องอา
อ่ะปรับเป็นครีเอทีฟจะปรับทำไม
ชนะ
ทำไม
ชนะ
ก็แหละ จังหวะนี้แหละเป็นวันที่เราจะต้องโกง aungpao บางอ่านมาขุดเตียงเรา
อ่ะทำละ
aungpao ปรับเอาอะไรเมื่อกี้
พ่อปรับเอาอันนี้บล็อกอันนี้อ่ะ
อันไหน
ก็จะเอามาเสริมบ้านเปล่า เสริมหลังคา พ่อยอมแล้วพี่เดีย
ยอมอะไรเอาเตียงคืนมา
เอ้า มันวางไม่ได้เหรอ
วางอะไร
อ่ะ พอยอมทิ้งดาบแล้วพี่เดียดู พอทิ้งดาบแล้วนะ
แต่ปอมีมืออะ ทิ้งดาบแต่ปอก็มีมือ โอเคพี่เดชก็จะทิ้งไอ้นี่ด้วยเหมือนกันที่ขุด
นี่พี่เดียพอทิ้งดาบแล้ว
โอเค มา พี่เดชก็ทิ้งที่ขุดแล้ว <laughs> ไปสร้างบ้านของเปาเถอะเอาเตียงคืนพี่เดียมาไม่นั้นพี่เดียจะทุบเตียงเปา
ก็ได้ อะไร
<laughs> มาดิมาดิเขาไม่ได้ทิ้งดาบไปเหมือนตัวเอง
อะไร เอาไม่ได้ทำเหมือนตัว
เออ เออ
แอะ
แอะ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 โดนขังเลยไง เออเอามาดิ
มาดิ
<laughs> อุ๊ยสีขาวไม่ได้ต้องแก้ต้องแก้ สีขาว แน่จริงก็วาร์ปมาให้ได้ดิเขาก็ยังมีพื้นที่สีดำต้องเยอะ เบอมีอยู่แค่นี้ไม่เป็นไรเขาก็เอาชีวิตรอดได้อยู่ดี แน่จริงก็วาร์ปมาเขาให้ได้สิเปา
น่าใจ
อืม
เราจะวาไปหาพี่เดียละ
เออ
บ๊ายบาย อืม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 
มาดิเปา ขุดเตียงก่อนนะก่อนที่จะมาเกิดที่เดียวกับพี่เดียอุ๊ย aungpao
อะไร
เขาอยู่บนนี้
ไหน
อยู่บนนี้
สวัสดี
จับเขาให้ได้ดิ เขายังอยู่สีดำอยู่นะ อุ๊ยจับสิจับสิ
คุณ
อะไร ขุดมันช่วยอะไรหรอเปาพี่เดียอยากรู้ขุดเขาก็วางใหม่ได้เออ
อะไร
ขุดเขาก็วางใหม่ได้นะคุณ มีของเหลือไหม โอเค นี่ไงคือไอสิ่งทดลองของเราเนี่ย
ถ้าคุณลงมาได้คุณก็แน่ดี ว้ายนี่ก็ลงมาดี
โอ้ยเขาก็ต่อบล็อกไปไหนก็ได้นะ นี่ไง นี่ไง การต่อไปไหนก็ได้
ก็อยู่บนนั้น
สร้างเกาะได้ตั้งหลายเกาะเลย
ก็อยู่บนนั้น
รวมหมีขั้วโลก
ฮะ
หมีขั้วโลกไม่ต่อย
มันมาได้เหรอ
นี่ไง เราก็จะได้บ้านแบบอ้ายสบาย ว้ามาดิเปาวับขึ้นมาสิต่อบล็อก
เขาก็อยู่บนนี้ไง เขาไม่ทำอะไรของเดือนหลักแล้วพอจ้า
โอเค ทุกคนaungpaoแพ้
ทุกคนไม่มีทางแกล้งอ่ะ
อะไรเขาฉลาดนะเปานะ
ทุกคนมีคนจะตายโรบักด้วย
aungpaoแพ้ aungpaoยอมแพ้ได้ง่ายเกิน อย่างน้อยเราก็ยังไม่ผิดกฎนะ เพราะเราก็ยังอยู่ในสีดำอยู่ถึงจะไม่ได้อยู่ในแถบก็เถอะ แถบอันนั้นก็เป็นแบบเป็นแค่แพลตฟอร์มรองรับเราเฉยๆตอนเราเกิด อ่ะ คลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ ก็คือแบบถ้าผิดพลาดก็แพ้ก็แพ้หมดเลย ชนะก็ชนะหมดเลย บาย ตัวป่วนจะมาเปิดเพลง <laughs> ตัวป่วนจะมาเปิดเพลง บาย ไปแล้ว
อย่าลืมตอบ Q&A กันด้วย
พูดใหม่ พูดใหม่ดิ พูดใหม่
อย่าลืมมาถาม Q&A กันด้วย
โอเค บาย